สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ สอนโดยครูวาดนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องเวลานะคะ เป็นความสัมพันธ์ของหน่วยเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนความสัมพันธ์ของหน่วยเวลากันนะคะ60 วินาทีเท่ากับ 1 นาที60 นาทีก็เท่ากับ 1 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงก็เท่ากับ 1 วันนะคะ หน่วยเวลานี้นะคะนักเรียนต้องจำให้ได้นะคะเพื่อที่นักเรียนจะได้ไปใช้ทำในแบบฝึกหัดแล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะ จากโจทย์นะคะจากโจทย์ปัญหานี้นะคะวินเริ่มรับประทานอาหารเวลา 18:47 น.เสร็จเวลา 20:16 น.วินเริ่ม ไม่ใช่นะคะวินใช้เวลารับประทานอาหารนานเท่าใดนะคะ เราก็จะมีวิธีคิดนะคะโดยเราจะใช้เส้นจำนวนนะคะ เวลานักเรียนไปทำแบบฝึกหัดนักเรียนก็ใช้เส้นจำนวนนี้ได้เลยนะคะ วิธีคิดนะคะเราก็จะเริ่มนะคะเริ่มรับประทานอาหารในเวลา 18:47 น.นะคะ จนมาถึงเวลา 19 นาฬิกานี้ จะห่างกันอยู่ กี่นาทีคะ จาก 18:47 ถึง 19 นาฬิกานี้ห่างกันอยู่ 13 นาทีนะคะ จาก 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานี้จะห่างกันอยู่ 1 ชั่วโมงนะคะหรือว่า 60 นาทีนั่นเองนะคะ จาก 20 นาฬิกาถึง 20:16 น.นะคะจะห่างกันอยู่ 16 นาทีนะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่า จากที่เราเริ่มรับประทานอาหารเวลา 18:47 น.ถึง 20:16 น.นี้มันจะห่างกันเท่าไหร่นะคะเราก็มาดูตรงหน่วยชั่วโมงกันก่อนเลยนะคะ เราก็จะได้ 1 ชั่วโมงแล้วก็เราก็นำ13 นาทีกับ 16 นาทีมาบวกกันจะได้เท่าไหร่คะ29 นาทีนะคะคำตอบในข้อนี้นะคะ ที่วินเขาเริ่มรับประทานอาหารเวลา 18:47 น.ถึง 20:16 น.นะคะ จะห่างกัน อยู่ 1 ชั่วโมง 29 นาทีนะคะนักเรียนก็นำมาตอบนะคะเป็นเลขไทยแบบนี้นะคะ จากตัวอย่างนี้นะคะ ครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนนะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่ 5.3 นะคะ หน้าที่ 100 ถึง 101 นะคะ นักเรียนก็ทำตามที่ครูยกตัวอย่างให้ดูเลยนะคะ ใช้เป็นเส้นจำนวนนะคะ แล้วก็นำมาตอบเลยนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ ครูก็มีแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ